กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งครับ วันนี้แบงค์จะมาพูดถึงเรื่องการเบิกน้ำมันจากบริษัทนะครับผมมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในนั้นบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ไป ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมการเบิกน้ำมันบริษัทนะจากประสบการณ์ที่แบงค์ทำงานกับบริษัทต่างๆมานะครับ จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ เริ่มเลยนะครับ 1. บริษัทที่ไม่มีน้ำมันให้เบิกครับ ส่วนใหญ่แล้วบริษัทที่ไม่มีน้ำมันให้เบิกเนี่ยจะเป็นบริษัทประเภทที่เขาเป็นเครดิตระยะสั้นอย่าง 3 วัน 7 วัน 15 วัน อะไรแบบนี้ครับ บริษัทประเภทนี้จะไม่ค่อยมีน้ำมันให้เบิกครับ เขาคิดว่าเขาจ่ายเงินถี่อยู่แล้วครับ เลยไม่จำเป็นต้องเบิกน้ำมัน เพราะยังไงค่าเที่ยวมันก็มีค่าน้ำมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับผม 2. บริษัทที่มีน้ำมันให้เบิกและคิดดอกเบี้ยจากน้ำมันนะครับผม บริษัทแบบนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ประเภทย่อยลงไปอีกนะครับ ก็คือประเภทแรกคือให้เบิกเต็ม limit ครับ ก็คือเบิกจากการเดินทางจากบ้านมาคลังสินค้า จากคลังสินค้าไปปลายทาง จากปลายทางกลับมาคลังสินค้าและกลับบ้านอีกทีก็คือ 5 ขาอย่างนี้นะครับ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเบิกเต็มที่ครับผม เต็ม limit เลย กับแบบที่ 2 ก็คือเบิกแบบไม่เต็ม limit ก็คือเขาให้แค่เฉพาะการทำงานก็คือเบิกเริ่มต้นจากคลังสินค้าไปปลายทาง แล้วก็กลับมาคลังสินค้าอีกทีนึงเรียก 3 ขาแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเบิกเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้นน่ะการเดินทางจากบ้านมาคลังสินค้าแบบนั้นเขาไม่ให้เบิกนะครับผม แล้วก็การเบิกแบบที่ 3 ก็คือ การเบิกน้ำมันแบบไม่คิดดอกเบี้ย ส่วนใหญ่บริษัทที่ให้เบิกน้ำมันแบบไม่คิดดอกเบี้ยนะครับเขาให้เบิกเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเงินเขาเหลือๆครับ คือเขาใหญ่ทุนเขาหนานะครับผม และทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วบริษัทแบงค์ล่ะให้เบิกแบบไหน บริษัทของแบงค์เป็นแบบที่2นะครับผมก็คือเบิกแบบคิดดอกเบี้ย เพราะว่าบริษัทแบงค์ยังไม่ใหญ่มากพอนะครับผม ซึ่งเงินที่แบงค์กู้ธนาคารมามีดอกเบี้ยเช่นกันแบงค์ก็เลยต้องเก็บดอกเบี้ยต่อไปอีกทีนึงนะครับ เพื่อไม่ให้บริษัทขาดทุนมากเกินไปครับผม ซึ่งผมขอสอดแทรกนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยู่ในบริษัทที่เบิกแบบไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ คุณอยู่ในที่ที่ดีมากแล้วนะครับผม ถ้าค่าเที่ยวมันไปได้งานมันเยอะอย่าออกเด็ดขาดครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสุดยอดแล้วครับผม แล้วเพื่อนๆอยู่บริษัทไหนกันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าพอจะแชร์ข้อมูลมาได้จะดีมากนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆบางคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าบริษัทที่เราเล็งเอาไว้อยู่เนี่ยมีน้ำมันให้เบิกไหม และเบิกแบบไหน คิดดอกเบี้ยไหมหรือไม่คิดดอกเบี้ยให้เบิกเต็มหรือให้เบิกไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับผม และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกดอะไรก็ได้ครับที่คุณอยากกดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ